ยกที่สองยกที่สองยกที่สองราคาที่อยู่แดงแน่นอนแดงเจ้าฉุยแล้วน้ำเงินนี่เจ้าเอ็มมาได้นะครับ แล้วน้ำหนักตัวนี่มันต่างกันนะน้ำหนักตัวนี่ต้องบอกว่าต่างกันนะ เอา ซ้ำมีซ้ำนะ ตัวมันใหญ่กว่าเจ้าเอ็มอ่ะโอ้โหเอ็มมันตัวมันใหญ่นะฉุยใต้ตัวเล็กกว่า เอา ฉุยตีได้แล้วเอา แล้วมั่วแล้วมั่วแล้วราคานี่กลับมาอยู่น้ำเงิน3-2นะอยู่เจ้าเอ็มนะ แต่ในฉุยใต้นะน้ำเงินนะ
เดินเลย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 มัดแล้วเดินเลยมัดแล้วเดินเลยเดินเลยเดินเลยมัดแล้วมัดแล้วเดินเลยเดินเลยเดินกลับไปเดินกลับไปเขามัดแล้ว
ยกที่สองนะครับ อะไรนะ
เดินเลยเดินเลยมาล้างมาล้างมา ตีตี ตีไป
ถือว่าซ้อมมาดีทั้งคู่เอาแล้วเอาไปหมดนะเหมือนจะหมดนะเหมือนจะหมดนะเหมือนจะหมดนะ
เดินไปช่วยเดินเดิน
เอ็ม พาราได้เหมือนจะหมดนะ
เดินเดินไปเดินไป มัดแล้วเอาเดินเขามัดแล้วเดินไปเดินไปเหยียบมัดก่อนเหยียบมัดก่อน
เอ็มพาราได้เหมือนจะหมดนะ
เหยียบมัดก่อน
ราคาได้อยู่แดงประมาณ15 1โอ้ราคาอยู่แดง21 31ราคาอยู่แดงนี่ประมาณ
เดียวข้อสี่เดียวสี่เดียว
7-81 เลยนะยกที่ แค่ยกสองเลยนะ วันยางหลุดอีก นี่พี่โชว์อยู่ที่มุมนะโอ้นี่กองเชียร์ครับ กองเชียร์นี่สุดยอดเลยนะโอ้โห กองเชียร์นี่ต้องบอกว่าสุดยอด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  สุดยอดสุดยอดสุดยอด มีขายพันยางด้วยนะเหมือนเรี่ยวแรงจะไม่เหลือนะราคาแดงนี่อยู่ตรงนี้ประมาณ81ได้ผมว่าน่าจะมี100 ละบาทอ่ะ เนี่ยหมดสภาพแล้วหมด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 แล้ว พี่ชูอยู่ที่มุมด้วยนะนี่ครับมีพี่ชูนี่ก็อยู่กับฉุยใต้นะครับฝั่งนู้นนี่จะเป็นเจ้าเอ็มพาราไดซ์นะครับ ปล่อยตัวในยกที่สามนี่ราคานี่อยู่แดงแน่นอนแล้วครับ แพงแล้วอยู่แดงแพงด้วยครับ ชาวต่างชาติยินดีด้วยนะชาวต่างชาติก็มาแสดงความยินดีด้วย พี่ชูนะพี่ชูนะ เขาหมดแล้วนะนี่ไปช่วยไปช่วยไปช่วยเขาหมดแล้ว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 เขาไปเรื่อยได้แล้ว เอาเลยครับ นี่ครับฉุยใต้นะครับ ต่างชาติก็ชอบเหลือเกินนะ ครับ ได้นะครับมีนี่ฉายมาด้วยนะอยู่ที่มุมนะต้องไปรองอะต้องไปรองเยอะเลย เดี๋ยวรอ ยกที่3ยกสุดท้ายนะครับ มาดูยกที่3นะอย่าล้มนะไม่ล้ม ยกสุดท้ายนะครับราคานี่อยู่แดงแน่นอนนะอยู่แดงแพงเลย ไปเดินทำไมอ่ะ แดงได้ฉุยใต้แล้วเงินในเอ็มพาราไดนะ ผู้ชิงชนะเลิศนะผู้ชิงชนะเลิศแล้วศึกกาลครั้งหนึ่งนะครับ มองเวลาแล้วนะเอ็มพาราไดหมดแล้วหมดแล้วหมดเลยนะ มองเวลาแล้วเอ็มโอ้ร่างกายฉุยใต้ดีมากเลยอ่ะ ไม่ได้ไม่มี โอ้ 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 มันบรรยากาศ เรียบร้อยหมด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  ก็หมดจะใกล้หมดแล้วเลย16 วินาทีแล้วก็รับสารภาพแล้วครับแล้วเรา เอ็มพาราไดซ์นะครับ หมดยกที่5แล้วก็ให้หมดยกที่3นะครับเอ็มพาราไดซ์กับฉุยใต้นะครับก็ รอกรรมการชูมือครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งหมุนน้ำเงินนี่มีบังมัดคลองตันนะฮะนี่ บังมัดคลองตันนะฮะ ลงฝั่งนี้ก็มีหลายคนนะฮะนี่เอามาดูกรรมการชูมืออ้าวรอครับ เดี๋ยวรอกรรมการชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งชิงชนะเลิศนะ ศึกกาลครั้งหนึ่งครับ
คะแนนออกมา เอกฉันท์3 เสียงนะครับ29-28นะครับ จากกรรมการสุวิการีที่บอลแดงมีการทำเป็นตัวแรก ชุยใต้
นี่ครับเป็นฝ่ายผู้ชนะเลิศนะฮะได้มีเงินรางวัลด้วยนะ ศึกกาลครั้งหนึ่งครั้ง
และก็100,000 บาทนะครับจะมอบให้กับกองทุนสวัสดิการเพื่อแฟนมวยครับในวันที่ 20 มิถุนายนนี้นะครับก็จะมีนักชกในรายการการสุภาพเป็นผู้ร่วมแข่งขันด้วย
ดูเหมือนว่าฉุยใต้นะได้เช็คไปแล้ว รับรางวัล